เมื่อสุสานโบราณกลืนกินชีวิต ลองจินตนาการดูสิ เมื่อประตูแห่งอดีตที่ถูกปิดผนึกมานับพันปีกำลังจะถูกเปิดออก ภายในนั้นเต็มไปด้วยขุมทรัพย์ล้ำค่าและความลับดำมืด แต่มีบางสิ่งที่นักสำรวจเหล่านั้นเขาไม่รู้เลยว่ากำลังรอคอยอยู่ บางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ไม่ใช่แค่ทรัพย์สมบัติ แต่เป็นคำสาปที่ถูกจารึกไว้เพื่อเปลี่ยนชีวิตของผู้รบกวนไปตลอดกาล เมื่อความมั่งคั่งมาพร้อมกับความตาย เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นในดินแดนแห่งทะเลทราย เมื่อคณะนักสำรวจได้ค้นพบสิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน สุสานโบราณที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ พร้อมด้วยสมบัติมหาศาลและร่างของผู้ปกครองในอดีตที่หลับไหลอยู่ภายใน แต่ความยินดีนั้นมันช่างแสนสั้น เพียงไม่นานหลังจากที่ประตูแห่งห้วงเวลาถูกเปิดออก ความตายก็เริ่มคืบคลานเข้ามาหาผู้ที่เกี่ยวข้อง คนแล้วคนเล่าที่เคยสัมผัสกับสุสานนั้น เริ่มเผชิญกับโชคร้าย บางคนป่วยกระทันหันด้วยโรคลึกลับที่หมอไม่เคยรู้จัก บางคนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุประหลาดที่ยากจะเชื่อว่าเป็นเพียงความบังเอิญ แม้แต่ผู้ที่อยู่ห่างไกลก็ยังต้องเผชิญกับเงาของความมืดที่ยื่นมือออกมาจากอดีต มันคือความบังเอิญที่น่ากลัวเกินไป หรือนี่คือพลังที่แท้จริงของคำสาป เสียงกระซิบของคำเตือนที่ไม่มีใครได้ยิน ตำนานเล่าว่า ฟาโรห์และผู้ปกครองในอดีตได้จารึกคำสาปไว้บนผนังสุสานเพื่อปกป้องการพักผ่อนชั่วนิรันดร์ของพวกเขา ใครก็ตามที่บังอาจรบกวนจะต้องเผชิญหน้ากับความโกรธแค้นจากโลกหน้า ในหลายกรณีผู้ที่เกี่ยวข้องกับสุสานโบราณไม่เพียงแต่เสียชีวิตอย่างปริศนา แต่ชีวิตของพวกเขาก็ถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง บางคนต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยเรื้อรัง บางคนมีอาการทางจิตที่ยากจะอธิบาย ราวกับว่าจิตวิญญาณของพวกเขาได้ถูกพรากไปโดยพลังอำนาจที่มองไม่เห็น มันเป็นเรื่องจริงที่นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายถึงความเป็นไปได้ของเชื้อโรคโบราณ หรือก๊าซพิษที่ถูกกักเก็บไว้ในสุสานเป็นพันปี แต่เสียงกระซิบของเรื่องเล่าเหล่านี้มันช่างแข็งแกร่ง และฝังลึกอยู่ในความเชื่อของผู้คนว่ามีบางสิ่งที่เหนือกว่าเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ บางทีคำสาปเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำงานด้วยวิธีที่เราเข้าใจ มันอาจไม่ใช่แค่โรคภัยหรืออุบัติเหตุ แต่มันคือพลังงานลี้ลับที่ส่งตรงจากอดีตมาสู่ปัจจุบัน เพื่อลงโทษผู้บุกรุก ความจริงที่ถูกซ่อนในความมืดมิดของสุสาน ไม่ว่าคุณจะเชื่อในคำสาปหรือไม่ก็ตาม เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่น่าขนลุก มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า ในโลกนี้ยังมีพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ที่รอคอยการถูกปลุกให้ตื่นจากห้วงเวลาอันยาวนาน บางทีการเปิดเผยความลับของอดีตก็อาจมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย ราคาที่สูงจนไม่มีใครอยากเผชิญหน้า แล้วคุณล่ะ คุณจะกล้าที่จะเปิดประตูแห่งคำสาปเหล่านั้นหรือไม่ หากคุณหลงไหลในความลับ เรื่องราวลี้ลับ และปริศนาที่โลกไม่เคยบอกใคร อย่าพลาดที่จะมาไขความจริงไปพร้อมกับเราในรายการ 10PM เรื่องลับโลก กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความลับที่เราจะนำมาเปิดเผยในทุกค่ำคืน